สวัสดีนะครับนักศึกษาก็วิชา Time and Motion นะครับ หรือว่า Work Study ก็ได้นะครับ เป็นทั้งหลักสูตรเก่าและหลักสูตรใหม่นะครับ ก็เริ่ม ที่จะใช้มาเป็นหลักสูตร 63 นะครับ เป็น Work Study จริงๆเป็นวิชาเดียวกันนะ ก็เริ่มเป็นอันดับแรกเราก็ดูตัวอย่างนะครับ จากหลักเรา Time ก็คือเวลา ก็คือเราก็ให้หาเวลามาตรฐานให้ได้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการเราก็จะเน้นเฉพาะการหาเวลามาตรฐานนะครับ แล้วก็อธิบายแผนภูมิ แล้วก็กระบวนการต่างๆนะครับ วันนี้เราก็เริ่มนะครับ ต้นแผนภูมิกันก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในแผนภูมินะครับที่เราได้ใช้นะครับโอเคเห็นไหมครับ อันนี้ก็ flow process chart นะครับ หรือว่ากระบวนการผลิตนั่นเองนะครับ ก็รับวัตถุดิบเข้ามานะครับ ก็ไล่มา แล้วก็มาเห็นไหมครับจัดเก็บวัตถุดิบแล้วก็ผสมนะครับ ผสมเสร็จปุ๊บทดสอบถ้าบรรจุปุ๊บ แล้วก็มันก็จะมีเครื่องดักไอดักเศษต่างๆ อันนี้เป็นการอธิบายอย่างหนึ่งกันนะครับ สิ่งที่เราเห็นได้บ่อยๆนะครับ ที่เราได้เจอในชีวิตประจำวันอย่างเช่นตัว flow chart ในการลงทะเบียนอย่างเงี้ยครับ เราเจอแน่ๆถูกไหม flow chart ในการลงทะเบียนเนี่ยเจอแน่ๆ เพราะฉะนั้นไอ้พวกนี้หนีไม่พ้นนะครับ เราก็จะต้องรู้ แต่ทีเนี้ยในโรงงานเนี่ยค่อนข้างใช้ตัวนี้เยอะมากนะครับ ก็จะอธิบายง่ายๆนะครับ บางทีโรงงานมีหลายภาษาหลายประเทศหลายชนชั้นนะครับ เราก็ต้องอธิบายด้วยภาพนะครับ เพราะฉะนั้นด้วยภาพพวกนี้นะครับ ก็จะอธิบายได้อย่างระดับปฏิบัติการระดับไหนนะครับ ไล่ลงครับอย่างนี้ใครมองก็ต้องเข้าใจใช่ไหมมาถึงมีใบสั่งซื้อสั่งมาปุ๊บใบสั่งซื้อมาจากไหนมาจากข้อมูลลูกค้าต่างๆ ที่เราต้องการนะครับ ข้อมูลสินค้า เสร็จแล้วก็บันทึกการขายปรับปรุงสต็อกก็ทำเอกสารกำกับการขายอย่างเงี้ยรู้เรื่องไหมรู้เรื่องถูกไหมจะเป็นอันนี้นะครับ มองแต่ภาพต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำจนจบเลยนะครับ อันนี้มาจากโรงงานผลิตน้ำตาลนะครับ มาจากในภาพทุกอย่างนี้นะครับ ก็ขออนุญาตในทางเราเอามาใช้ในการศึกษานะครับ ก็เริ่มตั้งแต่ต้นอ้อยเห็นไหมอธิบายง่ายเลยจากอ้อยทำไงถึงจะเป็นน้ำตาลทรายขาวเห็นไหมครับ ไล่มาอ้อยปั๊บเริ่มตรงนี้โอ้เป็นไงครับ มาหีบอ้อยเห็นไหมครับสับอ้อยก่อนมาหีบก็คือบีบเอาน้ำออกนะครับ แล้วก็เอาน้ำมาเก็บไว้ เอากากไปทำอะไรเห็นไหมครับเอากากมาปึ๊บตักย้อนขึ้นไป ไปต้มไอนงไอน้ำนะครับ แล้วก็ทิ้งกากนะครับทีนี้ น้ำเอาไปทำอะไรก็มาถังรวมมาทำให้มันน้ำอ้อยมันใสเห็นไหม การตกตะกอนอะไรก็แล้วแต่สุดแล้วแต่แล้วก็มาต้ม ต้มต้มต้มแล้วก็จะได้เป็นถังน้ำตัว น้ำเชื่อมนะครับที่สมัยนี้ก็มีการขายน้ำเชื่อมเห็นไหมไม่ต้องทำเป็นเกล็ดขาวก็จะถูกกว่าจะเป็นน้ำเชื่อมแต่กลายเป็นตอนนี้แพงกว่าแล้วก็มาหม้อกรองนะครับนี่ก็แล้วแต่เขาจะกรองอะไรก็ คือเศษตัวที่เราไม่ได้ใช้ครับ ก็เอาเศษกากในการต้มน้ำตาลต้มอ้อยได้น้ำตาลอย่างเงี้ยครับ ก็เอากากไปทิ้งลงสุกไปพอเสร็จแล้วได้ถังน้ำเชื่อม เราก็มานั่งไล่เห็นไหม มีกี่หม้อหม้อ A หม้อ B หม้อ C หม้อ A หม้อ B หม้อ C ไล่กันจนกว่าจะได้ เป็นน้ำเชื่อมที่มันแห้งๆครับน้ำเชื่อมเป็นกากเอากองมาทำเป็นนู่นแล้วก็มากันโอ้กว่าจะเสร็จไหมครับเนี่ย นี่แหละกระบวนการเรามองก็พอออกไหมถึงแม้ว่าเราไม่ได้อยู่ในโรงงานเนี้ย นะครับแล้วก็พออ๋อมองภาพออก น่าจะเป็นประมาณนี้ นี่ครับ เรียกว่าแผนภูมิกระบวนการผลิตนะ ง่ายๆ นี้ถ้าเกิดในบ้านเราใครไม่รู้เรื่องโรงงานเลยเป็น เด็กใสๆมาเลยเรียนม.6 มานะครับ คนเริ่มไข่เจียว แต่ละบ้านไม่เหมือนกันอีกนะ เริ่มปุ๊บเตรียมไข่ นะ ไข่ไก่เตรียมซีอิ๊วตั้งกระทะพอตั้งเสร็จปุ๊บให้ทำอะไรครับ เอาไข่ใส่ถ้วยหยอดซีอิ๊วนะครับตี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 ใส่น้ำมันทอด อันนี้น่าจะรู้อยู่แล้วเนาะถ้ามันไม่เสร็จก็ให้กลับมาทำใหม่ไม่ดีก็ให้กลับมาทำใหม่นะครับ แล้วก็เทไข่ลงทอด ทอดเสร็จอันนี้ต่อมาตรงนี้ ทอดเสร็จแล้วก็รอไข่สุกนะครับ ถ้าอร่อยก็ตักใส่จานหรือว่าถ้ายังไม่เสร็จไม่สุกก็ย้อนกลับไป ครับผมพลิกเพิกให้มันจบแล้วก็กลับมากระบวนการใหม่พลิกกลับไปปุ๊บ กลับมากระบวนการให้มันจบอย่างเงี้ยครับเป็นต้น อันนี้ก็คือเป็นแผนภูมิ flow process chart ที่ใช้ใน ครับนี่เหมือนกัน ก็เริ่มจากต้นมานะครับการทำกระป๋องโค้กมีหลายแบบอันนี้แบบปั๊ม เอาแผ่นดีบุกมา <coughs> นะครับพอแผ่นดีบุกเข้ามาเสร็จปุ๊บ เป็นไงครับ เราก็ ปั๊มปังปัง แต่แผ่นตรงๆนะปั๊มไม่เข้าโมน ปึ้ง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 ตูดมันจะค่อยๆ ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆใหญ่ขึ้นเรื่อยๆยาวขึ้นเรื่อยๆยาวจนได้ ขนาดพอได้ขนาดประมาณ เส้นนิดหนึ่งนะแต่เขาก็มาตัดฝาออกแล้วก็ทำความสะอาดนะครับแล้วเคลือบผิวนอก แล้วก็ ขึ้นคอ ตัดคอตัวนี้ปื๊ดแล้วก็ ออกมาเป็น กระป๋อง แล้วจะไปปิดบรรจุฝาอะไรก็อีกเรื่อง หรือกระบวนการอันนี้ก็ชัดเจน จากรถบรรทุกถ่านหินมาเข้ามาโรงไฟฟ้าทำไมครับ มาใส่ถ่าน มาบดมา ใส่หม้อน้ำปั่นปูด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 ปั่นไอ้น้ำ เอาถ่านมาปั่นมาต้มน้ำให้ไอ้น้ำวิ่งไปปั่นไอ้กังหันปั่นออกมา เป็นกระแสไฟฟ้า นี่ก็เป็นกระบวนการหนึ่ง แผนภูมินะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเวลาอันนี้ก็จะกำหนดเวลามานะครับเช่นลูกค้ามา ลูกค้าจากคำสั่งซื้อเห็นไหมครับลูกค้ามา ต้องเสร็จภายในกี่วันอันนี้ถ้าใครอยู่โรงงานจะเคยฝึกงานอะไรจะรู้แล้ว ฝ่ายขายอยู่ในภายใน12วัน อันนี้ก็จะกำหนดมาโดยวันอันนี้13วันระหว่างรอเนี่ยรอคอยเนี่ยได้13วัน มาที่โรงงาน A อีก1วันไปคลังสินค้าอีก4วัน มาโรงงาน B มาขนส่งมาโรงงาน B มาฉีกกระป๋องมาทำโอ้กว่าจะเสร็จ ก็52วันอย่างเงี้ยครับตั้งแต่ต้นยาวมาจนจบ52วันอันนี้ก็ดีนะครับเป็นแผนภูมิอย่างหนึ่ง ใช้กำหนดเวลาได้ อันนี้ก็จะย่อยลงมานะครับเป็นแผนภูมินะครับกระบวนการ ก็จะย่อยลงมาจากผลิตก็เป็นกระบวนการก็พวกนี้ครับทั่วๆไป นะครับ เราก็ต้องรู้นะครับสัญลักษณ์ที่เราใช้ จำเลยนะครับในวิชานี้มีอยู่5ตัว อันดับแรกวงกลมตุยๆวงกลม ปฏิบัติการหรือว่าทำงานนั่นเองนะครับ รูปลูกศรเห็นไหม ลูกศรก็คืออะไรครับเคลื่อนย้าย สี่เหลี่ยมแล้วก็ดูซิมันตรงกันไหมสี่ด้านเรียกว่าอะไรตรวจสอบเห็นไหมอ่ะทำง่ายๆสี่เหลี่ยม เวลาเรารอคอยใครเราต้อง delay ใช่ไหม delay เน็ต delay อะไรก็เป็นรูปตัว D เวลาตรวจสอบก็ตรวจสอบ เวลาจะเก็บก็เอารูปสามเหลี่ยมแค่นี้ครับ เพราะฉะนั้น ครับสิ่งที่ใช้มีอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่เหมือนกันเป็นบริษัท A S Automotive รับคำสั่งซื้อมา เห็นไหมครับ กว่าจะผ่านการเจรจาต่อรองมาจากฝ่ายแต่ละฝ่ายอันนี้เป็นแบ่งตามฝ่ายแต่ไม่ได้มีวันนะ ก็แบ่งมา กว่าจะได้โอ้โหตัดเก็บทรงเปิดกลับมาใหม่อย่างเงี้ยครับได้มา ก็แล้วแต่ว่าเขาจะทำอะไร ได้มานี่ก็จะคล้ายๆกัน จะรับคำสั่งซื้อมา เริ่มว่าไปผ่านไหนบ้างผ่านกระบวนการอะไร ก็จะวิ่งกลับมา จบงานได้นะครับ นี่ก็เหมือนกันตัวอย่างบริษัทหนึ่งเขาก็จะเป็นแผนภูมิกระบวนการผลิตไหมครับ เอาเหล็กเข้าเครื่อง CNC มาตัดมาเจาะเอาเหล็กขยับไปนู่นไปนี่ไปเครื่องน้ำมันก็จะส่งเห็นไหมครับ เคลื่อนย้ายทำงาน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  ทีนี้เวลานี่แหละสำคัญ เราจะรู้ได้ไงว่า ชั่วโมงหนึ่ง ได้กี่ชิ้น หรือได้ยังไงทำจากตรงนี้ นี่แหละที่เราต้องเรียนนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เขาอาจจะเป็นเวลาสรุปมา